เอาลงไปนะ ติวติว โอ้ย
ชงเราไม่ได้เอาเสื้อคุณมานะ เราแต่กางเกง
ออกช้าไปแล้ว
เราเราอะไรเนี่ย เรามีอะไรอยู่ข้างในไหม ผ้าเช็ดตัวก็ไม่ได้เอามาเพราะไม่คิดว่าจะเปียกขนาดนี้
ลงมานั่งกับเมียเฟิร์สมาเร็ว
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก เอาอาทิตย์เอาเร็ว อาทิตย์กันเอาไปไหนแล้วไปนั่งก่อน
นั่งถ่ายรูปก่อน
นั่งถ่ายรูปก่อนไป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  อาชิดชิดกันชิด ชิดชิดกัน
นั่งก่อนนั่งก่อนถ่ายรูป ยิ้มหวาน
อะไร
หนึ่งสอง
ได้ได้ได้รูปละได้รูปละ
ยิ้มหวาน
มาเรือ
ฟิวยิ้มหวานเร็ว
ไปตอนที่น้ำทะเลลงสวย
ได้ได้ทั้งวิดีโอทั้งรูปตอนนี้อัดวิดีโอไปด้วย สวย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวายวาย
สวยสวยสวยได้เยอะแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยกินแต่น่าไปดูคอนเสิร์ต กินนี่น่าไปดูคอนเสิร์ต มันบุ๋มมาแล้วตัวบุ๋ม เอามาแล้ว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  เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยหลังใหญ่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  มาแล้ว
ฟิวอยู่กับเกอร์เกอร์ฟิว